สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็อยู่กับผมพี่จ่าเช่นเคยนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ก่อนที่จะออกภารกิจนะครับ ผมเย็นนี้นะครับ ผมก็ถึงรอบปฏิบัติภารกิจกันอีกแล้วนะครับ ผมซึ่งผมต้องออกไปลาดตระเวนจรยุทธ์นะครับ ผมจะออกไป กี่วันกี่วันก็แล้วแต่นะครับ ผมแต่ไม่ต่ำกว่า 3-4 วันแน่นอนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผม ก่อนที่ว่าผมจะออกไปนะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมา ทำกับข้าวอีกสักมื้อหนึ่งนะครับ ผมอีกสักมื้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปกินข้าวในป่าแล้วนะครับ ต้องอยู่ในป่าแล้วต้องไปลาดตระเวนนะครับ ผมก็ไป รบกับทากไปรบกับยุงนะครับ ผมแล้วก็ไป กำจัดพวกคนชั่วนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว โอ้เบเปียกเอาได้เบบ้า
เอากับข้าวครับข้าว
โอ้ <laughs> เอากับข้าวเดี๋ยวคอยก่อนนะนี่ยังไม่สุกนะ
ครับ
ก็นะครับก็ก่อนอื่นนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็พาพี่น้องมานำเสนอเมนูอีกสักหนึ่งเมนูนะครับ ผม ก็ ซึ่งเมนูนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยนำเสนอพี่น้องเลยนะครับ ผมเมนูนี้ยังไม่เคยนำเสนอมีพี่น้องนะครับเมนูนี้ชื่อว่าเมนูไอ ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ หรือไอฉู่ฉี่ปลาดุกนะครับ พี่น้องถ้าเป็นภาษาใต้ก็เรียกฉู่ฉี่ปลาดุกนะครับ ผม เบบาเอาไปแล้วเบบาไม่ชอบแบบเครื่องแกงเหรอ
ไปแล้ว กิน แบบนี้ก่อน
ไม่ชอบแบบเครื่องแกงเหรอเบบาหรือว่าหิว
เดี๋ยวค่อยมาเอา ค่อยมาเอาแกง
จัด <laughs> นะครับก็เดี๋ยว เราทอดก่อนนะครับ ผมเมื่อเราทอดเสร็จนะครับ พี่น้อง ทอดเสร็จก็เดี๋ยวเราก็อาจจะมาปรับเครื่องแล้วก็ทำการฉู่ฉี่กันนะครับ ผมซึ่งเครื่องเคียงที่เราต้องใส่ก็มีแค่ใบมะกรูดแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เครื่องแกงนะครับ ผัดให้สุกแล้วก็เราก็ปรุงรสลงไปนะครับจะเอารสชาติแบบไหนเราก็ปรุงลงไปได้เลย เสร็จแล้วก็ใส่คลุกเคล้ากับปลาดุกนี้นะครับเสร็จแล้วก็โรยใบมะกรูดลงไปแค่นั้นก็จบแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ผมคลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะครับ ผม ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ ผมว่าทำกันยังไงนะครับ ผมพี่น้องคนไหนที่จะสนใจที่จะทำก็ไปทำกันได้นะครับ ผมก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ผม ปลาดุกนะครับ คือเราทอดนะครับ พี่น้องต้องทอดให้กรอบนะครับปลาดุกนี่ ต้องทอดปลาดุกให้กรอบนะครับ เดี๋ยวก็คอยนะครับ ผม เมนูนี้จะใช้เวลาทั้งหน่อยนะครับ เพื่อทอดปลานะครับ ผม พลิกกันก่อนนะครับ ผมก็เราต้องพลิกให้มันกรอบให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาวางกระทะเลยนะครับผมเพื่อผัดเครื่องนะครับ
จะใส่กะทิไหม เราไม่ต้อง
จะใส่สักหน่อยก็ได้
มีกะทิขวด
เพื่อความกลม ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็มาผัดเครื่องกันนะครับพี่น้อง โอ้แดดมันแยงตานะครับ ใส่เครื่องแล้วเราจำเป็นต้องใส่กะปิด้วยนะครับผม
โอ้ ในน้อง คนบ้าเมื่อคืนจับไม่ได้ครับพี่หนีอ่ะ
ไม่ได้จับได้ ไปถึงแล้วก็มันหนีไปก่อน แล้วก็
อ๋อมันรู้เหรอพี่
พอเรากลับมาถึงนี่สัก10 นาทีได้ เขาก็โทรมาบอกว่าก็จับได้แล้วก็เลยขี้เกียจไปแล้วไป2 รอบ3 รอบมันอันตราย
อ๋อ เดี๋ยวอันตราย
อันตราย
มันตกที่เราเหรอใช่ไหม
ใช่อันตรายการเดินทางอะไรนี่เราลำบาก
ไปหลายๆรอบอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไปส่งไม่ใช่ว่าไปเฉพาะตรงนี้ไปแล้วต้องไปส่งเขาที่รีสอร์ทอีก
อืม
แล้วก็เราเดินทางมันสองข้างทางไม่รู้มีอะไรบ้างกลางคืน
ใช่มีอะไรบ้างเขาเพราะว่าเขาโทรแจ้งไง
ใช่
ใช่ไหมคำว่าโทรแจ้งในอันตรายพี่นะ
ใช่ อันตราย
อืม เพราะว่าชาวบ้านรู้ว่าเราจะไปไง
ใช่
เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือน113เลยใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่
เดี๋ยวอาสุปดแจ้งนี่ไม่โอเคกิโลไม่ปอได้หมดแจ้งได้หมดครับพวกเรา
เราไว้ใจหมดทุกคนไม่ได้อะ
อันตรายนะ ไม่ได้
ไว้ใจไม่ได้
ตราบใดเราเป็นทหารนี่ไว้ใจไม่ได้
ใช่ ไว้ใจไม่ได้
ไม่ได้
พอโทรมาแจ้งให้เข้าไปจับคนบ้า
อืม
ฝั่งนู้นบ้าแต่เรานี่ตาย
ตายจริงเลยพี่
<laughs> ถ้าไปสุ่มสี่สุ่มห้า
<laughs> ตายจริงนะ
ใช่
ตายจริง เพราะว่าชาวบ้านถ้าเขาแจ้งนี่ เขาก็ว่าเขารู้ว่าเราจะเข้าไป
ใช่ใช่
พอเขารู้แล้วก็มันต้องเตรียม
กลับมาประมาณ 4 ทุ่มได้แล้วกลับมาเมื่อคืนเสร็จแล้วก็
ของดีๆ เมื่อคืนแล้วนี่
ใช้เราออกไปเอาตัวอีกก็เลยไม่ไปแล้ว
Gila malam tu bangun.
Iya.
Ni orang tu kata kok malam dia nak bangun mana dia kata. Ambil mimpi kau lah. Bangun.
ผมก็จะใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ
Buat pergi dah.
Tak lari. Tu bukan ikat tak lupa ada bini tu lah. Yang dia ni bagian lama kau bagian tu kalau bagian dah cukup. Wih, apa gerak aku dung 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 tambah ada.
Ikat dah. Lawak.
Alawak. Oh bahaya lah dia makan ni. Dia kena ada kotor tu.
มา ปรุงกันเลยนะครับพี่น้อง
Dia wak. Tahu dulu tak alam ni wak dah.
Kalau buat apa ya? Sikit le. Mau bak gapo? Mama aku bang.
Okey.
Dia tak ada.
ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับแล้วก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวมาชิมกันนะครับพี่น้อง นี่หน้าตาเครื่องแกงนะครับ อร่อย สุดยอด ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องคนแรงนะครับพี่น้องถ้าคนแรงเผื่อปลามันเป็นผงปลามันละเอียดนะครับ
Apa itu? Yang hendak dah. Jalan dah. Belaga apa dia tu? Kalau belaga.
โรยใบมะกรูดอีกทีนึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพามาดูหน้าตากันนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่น่าทานน่าทานไหมครับ นะครับผมก็ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูไอ้ ผัดเป็ดปลาดุกหรือชูชีปลาดุกนะครับผมก็จะประมาณนี้เหมือนกันไหมไม่รู้นะครับ ผมก็ทำไปมั่วๆอย่างนั้นเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พี่จ๋าต้องขออนุญาตลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมก็พาคลิปเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนกันนะครับผมก็ลองไปทำกินกันดูนะครับก็เมนูง่ายๆนะครับผมก็โอเคนะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ